นำกบอ้วนมาแล้วคำว่าขัวนี่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรครับ คั่วเลยครับ <laughs> สวัสดีครับ พบกับช่องกบอ้วนกินง่ายชาแนลนะครับ มื้อนี้มากินคั่วนกกระทานะครับ เนี่ยครับ คั่วนกนะครับ เนี่ยครับ คั่วนกสูตรเด็ดของกบอ้วนนะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับ ต่อจากคลิปที่กบอ้วนเฮ็ดให้เบิ่งกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ คั่วนกครับ วันนี้เราจะมากินกันนะครับ วันนี้กินกับข้าวฮ้อนๆนะครับ นะครับ ขั่วนะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรก็ไม่รู้ครับ คำว่าคั่วนะครับ มันบ่มีในคำศัพท์นะครับ คำว่าขั่วนะครับ ขั่วหรือว่าที่เอิ้นผัดก็บ่แม่นนะครับ คือภาษาบ้านเราเอิ้นขั่ว ใส่น้ำหน่อยๆนะครับ น้ำบ่จ่อนะครับ นะครับ ใส่น้ำบ่จ่อนะครับ เอิ้นขั่วครับ ถ้าใส่น้ำหลายๆ ถ้าเอาใส่ถ้วยกินน่ะคือแกงนะครับ นี่เขาเอิ้นขั่วนะครับ เรียกอย่างหนึ่งว่าคั่วครับ <laughs> ผมว่าเอิ้นหยังนะครับ ม่วนกันไปนะครับ นี่ครับ ผมต้องเอาข้าวฮ้อนๆนะครับ นะครับ ข้าวฮ้อนๆเลยนะครับ นะครับ นะครับ ผมว่านี่กินลองกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะซิมกันนะครับ เดี๋ยวแซ่บครับ ผมว่าซิมแล้วนะครับ ซิมมาตอนนี้แล้วครับ เนี่ยครับ ใส่ใบอีตู่ไทยนะครับ นะครับ เกลือนะครับ ถ้าขั่วเนี่ยเราต้องจ้ำน้ำนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าให้ซดนะครับ ก็ซดก็ได้เยอะแหละครับนะครับ แต่ว่าเราเน้นขั่วนี่คือเราต้องได้จ้ำน้ำครับ อร่อยสุดยอดนะครับ เฮ้ย คล้ายๆ คล้ายๆกับอ๋อฮวกอะครับ คำว่าอ๋อเนี่ย ครับ ผมมีในคำพจนานุกรมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเอิ้นว่าหยังก็บ่ฮู้ครับ แต่ว่าภาษาบ้านเขาเอิ้นอ๋อนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราสุดยอดครับ นกก็จั่งได้เป็นนกเลี้ยงนะครับ มันสิสุดไข่แล้วครับ นะครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ย <laughs> เอาเลยครับนี่ครับ นี่เลยครับ เนี่ยไข่เนี่ยไก่อะครับ นะครับ ไข่เนี่ยไก่แล้วครับ นะครับ แซ่บล้างหางครับ รสชาติแบบบ้านเราเด้อครับ คั่วนกสมุนไพรครับ ไข่ว่างแล้วครับ นะครับ ครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ